สวัสดีครับผม part 2นะสำหรับ Dragon Ball Z Kakarot DLC 10 ปีนะครับไป ลุยกันเถอะ เราจะกลับไปหา โกเท็น โอ้ย กระตุกอะไรอะ ไหนวะ
ゴテンのやつ、最近サボり気味らしいし、どんだけやれんか見してもらわねえとな。
โอเค โกเท็นจะไปไหน
静かに、
ย่องย่อง
静かに。お父さんにバレないように。
อย่าให้คุณพ่อรู้ตัว
何がオラにバレたらいけねえんだ。
อย่าให้พ่อรู้อะไรเหรอ
え？
เฮ้ย
お父さん、
คุณพ่อ
それにパンちゃんも。
ปังจังก็มาด้วย
ねえねえ、早く行こうよ。
นี่รีบไปกันเถอะ
一緒に修行して強くなりたい
ฉันอยากฝึกวิชาแล้วก็เก่งขึ้นพร้อมกับโกเทนคุงน่ะ
忘れ物がまだ見つかんねえんか？そうだ、
ยังหาของไม่เจออีกเหรอ ลืมไปว่ามีธุระน่ะ
忘れてたのは用事でさ、その用事を思い出したんで、僕行かなきゃ。
นึกได้ว่าต้องไปทำธุระ ผมไปก่อนนะ ไปไหนอ่ะเอ๊ะ
な。でも天下一武道会は明日だよ。
แต่พรุ่งนี้จะเริ่มศึกชิงชาติยุทธภพแล้วนะ
少しは体動かしとかねえと。
ต้องยืดเส้นยืดสายหน่อยสิ ลูกอ่อนแรงไปหมดแล้วนะ
おめえちょっとなまってんじゃねえか？大丈夫だよ。
ไม่ต้องห่วงหรอกนะพ่อ
お父さん以外の選手なんかに負ける気しないしね。
ผมไม่แพ้พวกแข่งขันคนอื่นนอกจากคุณพ่อหรอกนะ
私だって出るもん。
ฉันก็ลงแข่งด้วยนะ ฮ่าฮ่า
パンちゃんよりは僕の方が強いと思うけどな。
ผมน่ะเก่งกว่าปังจังเลยนะ
うんうん。
へえ、
งั้นให้พ่อดูหน่อยสิว่าฝีมือมีแค่ไหนน่ะ
だったらどんだけ強いんかオラに見してくれよ。いや、それほどでも。
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกนะ เมื่อกี้บอกไปแล้วไงว่าผมมีธุระต้องทำอ่ะ
それにさっきも言ったけど、僕用事が。用事なんてまた今度でいいじゃねえか。
ว่าทำธุระคราวหน้าก็ได้ไม่ใช่หรอ
うん、私もお手伝いしてあげるから。
เดี๋ยวฉันจะช่วยนะ
いや、そういう問題じゃなくてさ。
ไม่สิ ไม่ใช่ว่าอย่างนั้นซะหน่อย
いいからいいから。ほら、行くぞ。
เอานะ ไปไปไปกันเถอะ
強引すぎるよ。
มัดมือชกกันนี่ โกเทนจะไปไหนอ่ะ <laughs> ไปหาสาวหรือเปล่า
ねえ、私も。
แล้วหนูล่ะ
パンにゃ舞空術の修行をしてしっかり気をコントロールすれば。
ปังฝึกวิชาเหินฟ้ารอไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าควบคุมจิตได้ดีจะบินได้เร็ว
よし。
うん、
ああ。
はーい。
ปังจังรอก่อนนะ
へえ。
โอ้
はは。さて。
ปังเก่งนะ เอาผมนึกว่าผมจะได้เล่นปัง
さて、
นี่ผมจะได้เล่นปังบ้างไหมเนี่ย
本気のおめがどれほどの腕なんか、オラに見してくれよ。
ผมอยากเล่นปังจังเลย
ああ、
เอ้ย
こうなったらもうやるしかないか。
อยากเล่นปังอ่ะขอเล่นปังหน่อยได้ไหม
おいおい、どうしたゴテン。隙だらけじゃねえか。くそー。お父さんの動きについていけない。
แล้ว เหมือนจะ
はは、やっぱ相当体
เริ่มเข้ามือ
なまってんな。おお、少しは手加減してよ。まだ気が冷えてねえじゃねえか。
มาเลย ปึ้ม ชาร์จ
そんなことじゃ、振り手とはいえ、大怪我するぞ。
ปุ๊บวาบ นี่ไง ปั๊บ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 โบเอ้ยโกรธเหรอ
いや、困るよ。デートできなくなっちゃうしね。だったらもうちょっと
โกรธเหรอโกเดน
気合い入れてこい、ゴテン。
พ่อขอโทษได้ไหมล่ะ
よし、
เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ย
おめえの本気見して
เอ้ยเอ้ยเอ้ย หมดยัง ยัง นี่ ยัง เอ้ย
動き見てん。
แหม ประมาทนิดเดียว ค่าเยอะเหมือนกันนะเรา
当たるといいかや。
โอ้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  เอาเหมือนจะหมด หมดอย่างเงี้ยเราใส่เลย นี่ไง
オラの
นี่
なんだ、
อะไรอ่ะ
全然ついてこれてねえぞ。お父さん早すぎだよ。
อะไรอ่ะ
もっと打ってこい。
โอ้ย ก็จะเย็นๆกันหน่อยได้ไหมล่ะ
行くぞ。
นี่ โอ้ย
じゃねえか。基本はできてんな。
อุ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ พุ่งเข้าไป พุ่งเข้าไป สวย ลนลน มา
もっと集中しねえと
พลังคลื่นเต่า
抜けらんねえぞ。
จุ๊บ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 สวย
それ
อย่ากันแน่จริงอย่ากันโกเทน
体が動いてねえみてえだな。
มา นี่ ไม่แรงเลยว่ะพลังคลื่นเต่าเนี่ย มันยังเป็นท่าหากินได้อยู่ไหมนะ <laughs> ไม่แรงเลย
まだ本気じゃなかったの？
เอาลงมา
行くぞー。
เออ มันโดนได้ไงวะน่ะ
やるじゃねえか。
ถามจริงเหอะ
もう降参すっか？
เป็นไรไปโกเทนยอมแพ้แล้วเหรอ มันเหมือนจะไม่ยอมนะ
よし、御殿。おめえの本気見してみろ。
เฮ้ย โดนได้ไง
ねえか、御殿。
รอให้ลุกหน่อยได้ไหมล่ะ
小さい頃から強い相手と戦ってきたからね。
เอ้ย ขอลุกก่อนได้ไหมอ่ะ <laughs>
オラももっと気合い入れて良さそうだな。
เอ้ย เอ้ย
もちろんさ。
รู้สึกตัวเองเล่นกากลง เอ้ย ขอลุกก่อนดิ <laughs> โอ้ยนี่ก็โดนจังเลย
行くぞ。
นี่ไง
どうした？全然体動いてねえぞ。
ท่านี้อีกแล้ว หลบ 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 มาเดี๋ยวผม ตั้งใจเล่น ตั้งใจเล่นแล้วนะ โกเทน เจอ เอ้ยเราไม่มีเปลี่ยนฟอร์มอะไรหน่อยเหรอ
それ、行くぞ。
โอ้ยหมดเลยว่ะ
そうだ。
มานาหมด มานาหมด แป๊บหนึ่งนะมานาหมด
反撃してこねんか。
เราเปิดตีปกติปั๊บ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 
いや、それ、いや、それ、
เรียบร้อย
ちーっとばっか気合い入れすぎちまったかな。
เก่งมากโกเทน เก่งเหมือนกันนะโกเทนเนี่ย ก็ยังฝีมือไม่ตกนี่ ถึงจะหน้าตาเปลี่ยนไปมากพอสมควร จนผมจำไม่ได้
どうしたゴテン。
เป็นอะไรไปโกเทน ได้แค่นี้เองเหรอ
らしねえ。
เอ้ยน่าคุ้นๆนะ
何考えてんのかしら。
คิดอะไรของเขานะไม่เห็นจะมาหาพวกเราบ้างเลยนี่
私らには全然会いに来ないくせに。しっかり理由を聞き出さない。
ก็ถามเหตุผลให้รู้กันชัดๆเลย ให้ตายสิ คุณพ่อนี่ละก็
よう、
โอ้ย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
久しぶりだな、ブルマ、
บูมา
ベジータ。
เบจิต้า
久しぶりなんてもんじゃないわよ。
ไม่ได้เจอกันนานอะไรอ่ะ
本当にもう。あんたほっとくと永久に会いに来ないんじゃないの？
นายเนี่ยนะ คนอย่างนายน่ะ ถ้าไม่เรียกก็คงไม่มาหาตลอดชีวิตเลยใช่ไหม
昔からそういうやつよ。
นายเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะ
そんなことはねえよ。
ไม่หรอกนะ เราเพิ่งเจอกันเมื่อ5ปีที่แล้วไม่ใช่หรอ
5 年くれえ前にあ
5年よ、5年。
5 ปีเลยนะ
みんな集まる時だって、
เวลาทุกคนรวมตัวกันนายก็ไม่เคยมาอ้างว่าต้องฝึกอยู่
あんただけ修行だって言って
いや、その、ん？
ตลอด
な。
はは、おめえもすっかりおばさんだな。
เธอนี่อ่ะเป็นคุณป้าไปแล้วนะเนี่ย
おだまり。
เออ หน้าแก่ลงเหมือนกันนะ
こう見えても
<laughs> เห็นฉันอย่างนี้แต่ฉันก็มีคนทักว่าคุณนายยังสาวอยู่เลยนะ
奥様お若いですねってよく全然変わらないあんたたちサイヤ人はね、
พวกนายชาวไซย่านี่ไม่เคยเปลี่ยนไปต่างหากหรอก
化け物よ。
我々サイヤ人は戦闘民族だ。
พวกเราชาวไซย่าเป็นชนเผ่านักรบ
だから戦うために若い時代が長いんだ。
เราเลยคงความเยาว์ไว้เป็นเวลายาวนานเพื่อการต่อสู้
ところでカカロット、
ว่าแต่ Kakarot
お前明日の天下一武道会に出場するって
จริงหรือที่แกจะลงแข่งในศึกชิงเจ้ายุทธภพวันพรุ่งนี้น่ะ
おお、出る出る。
ลงดิ
今日決めたんだ。
เพิ่งตัดสินใจวันนี้เอง
ベジータ、おめえも出ろよ。
เบจิต้านายก็ลงด้วยสิ
なぜだ？
ทำไมอ่ะทำไมจู่ๆถึงคิดว่าจะลงแข่งคราวนี้ล่ะ
なぜ今回に限って突然？
すごそうなやつが出っからさ、
เพราะมีคนสุดยอดมาลงแข่งด้วยไง
ずーっと気になってたんだけど、
ฉันคาใจมาตลอดเลยนะ จนเมื่อเช้าเขาก็มาถึงลานประลองแล้ว
そいつが今朝。
なんだと？それほど強い気は感じないぞ。
ฉันไม่รู้สึกถึงพลังจิตที่เก่งกล้าอย่างนั้นเลยนะ
そりゃ今は全然気を抑えて、でもなんとなくわかんだ。
ว่าตอนนี้เขายังควบคุมจิตเอาไว้ไง แต่ฉันพอจะรู้ว่าหมอนี่ต้องเก่งแน่ๆ
冗談だろう。
แกพูดเล่นใช่ไหมเนี่ย
そんな奴がいるはずがない。
ไม่มีทางที่จะมีคนอย่างนั้นอยู่หรอก
宇宙人なのか？
いや、地球人さ。
ไม่ใช่หรอกนะ มนุษย์โลกนี่แหละ
地球人？
มนุษย์โลกเหรอ
まさか人造人間とでも言う。
จะบอกว่าเป็นมนุษย์ดัดแปลงอะ
ただの人間だよ。
มนุษย์ธรรมดานี่แหละ
そんなことあ
เออ มันสัมผัสได้ไง
ん？
หืม
よ。
ไง
あ、
เอ้า
トランクス君。
ทรัง
あら、
อ้าว
あんたも来たの？
ลูกก็มาด้วยเหรอ
うん。なんだよ、ゴテン。
อะไรเหรอโกเทน
修行してるらしいな。
ได้ข่าวว่าฝึกวิชาอยู่ใช่ไหม
お前も出場するつもりなのか、武道会。
นายก็ลงแข่งในศึกครั้งนี้ด้วยเหรอ
お父さんが出ろって言うんだよ。
คุณพ่อบอกให้ลงแข่งนะสิขนาดบอกว่าไม่อยากลงแข่งก็ยังบังคับกันได้
嫌だっていうのに強引なんだもん。明日はさ、
ทั้งที่พรุ่งนี้ฉันสัญญาว่าจะไปออกเดทซะด้วย
デートの約束してたのに。まあ、そう文句ばっか言うな。
เอาหน้าอย่าบ่นนักเลย เดทน่ะไปเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
デートなんていつだってできんじゃねえか。
お互い我が子の軟弱ぶりには苦労するな。
ต่างคนต่างก็ต้องมาเหนื่อยใจกับลูกชายที่ปวกเปียกอย่างนี้
はは、ほんとだ。
จริงด้วยแต่ก็หมายความว่าตอนนี้ลูกสงบสุขดีไงล่ะ
ま、それだけ平和だっちゅうことなんだけどな。
เอ้ย
お？
อะไรอีก
じいちゃ
คุณป
ん。
ู
もう戻ってきたんか。
กลับมาแล้วเหรอ
あら、パンちゃん。こんにちは。
อุ้ยปังจัง สวัสดีค่ะ
じいちゃん、
คุณปู่คะหนูบินไปรอบโลกมาแล้วล่ะ
地球を一回りしてきたよ。
よし、
ดีมากเก่งมากลูก
いいぞ。なかなか早かったな。
เร็วจริงๆนะเนี่ย
これで明日はバッチリだね。
เท่านี้ก็พร้อมสำหรับพรุ่งนี้แล้วใช่ไหม พรุ่งนี้หรือว่าปังจังคิดจะลงแข่งด้วยน่ะ
明日って、もしかしてパンちゃんも武道会に出るつもりなのか？
うん、そうだよ。
แม่นแล้ว
確か
เฮ้ยแต่คราวนี้ยกเลิกการแข่งขันสำหรับเด็กไปแล้วไม่ใช่เหรอ
今の武道会って子供部門はなくなっちゃったんでしょ？大人に混じって試合する気？
คิดจะลงแข่งผู้ใหญ่งั้นเหรอ
ま、
ก็ไม่น่าจะได้คว้าแชมป์อะไรมาได้หรอกนะ
優勝はできねえだろうけんど、
แต่น่าจะเข้ารอบลึกๆได้เลยแหละ
絶対いいとこまで行くはずさ。今うちで一番根性があるんは
บ้านเราตอนนี้ก็มีปังนี่แหละที่ใจสู้ที่สุด
このパンだな。
面白くなりそうだ。
น่าสนุกแฮะ
俺も出るか。
งั้นฉันลงด้วย
おいトランクス、
เอ้ยทรังแกก็ลงด้วยดิ
お前も出ろ。
え
เอ๋
命令だ。
นี่เป็นคำสั่งนะถ้าไม่อยากถูกหักค่าขนมลงครึ่งหนึ่ง
小遣いを半分にされたくなかったらな。
ええええ。
โอ้บังคับขนาดนี้เลยเหรอ
いいぞいいぞ。
<laughs> หักค่าขนมเลย
今日の修行はこんくらいにして
วันนี้ต้องฝึกแค่นี้กลับบ้านกันเถอะ
帰っかな。うん、僕
ผมหมดแรงแล้วด้วย
ヘトヘトだしね。
私はもっとやれるけどな。
แต่หนูยังไหวอยู่เลยนะ
え？
เอ๋
本当に元気ね、パンちゃん。
แข็งแรงจริงๆเลยนะปัง เหมือน
まるで
ซุนคุงเมื่อก่อนเลย
昔の孫くんを見てるみたいだわ。
แล้วซุนคุงเนี่ยเมื่อไหร่จะเปลี่ยนชุดกลับแหละ
それじゃ、私たちも帰ろうかしら。
งั้นพวกเราก็กลับกันเถอะ ฝากสวัสดีคุณจีจี้ด้วยนะ
父さんによろしくね、孫くん。
ああ、
เจอกันพรุ่งนี้นะเบจิต้า
ベジータもまた明日な。
ああ。トランクス、
ทั้ง
帰ったらトレーニングだ。
กลับบ้านไปฝึกกันต่อนะ
付き合え。
わかったよ。俺も少しは体を動かしておこうと思ってたとこだし。
โอเค ผมก็อยากยืดเส้นยืดสายเหมือนกันนะนะ นี่เขาดีกันแล้วใช่ไหมเนี่ย เขาไม่ค่อยทะเลาะกันแล้วเนาะ
よし、
เบจิต้ากับโกคู
オラたちも帰っか。
เห็นอย่างนี้ก็สบายใจนิดนึง นิดนึงแหละ
帰ったぞ。
กลับมาแล้ว
うん。
เร่งเลยนะอันนี้
いや、うん。
どうだ、そうだ。
私。
ああ。
เร่งเลย ไปไหนวะนะ เราต้องไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ ไปบ้านเต่า โอเค ไม่ได้อ่านตอนเมื่อกี้ไปยังไงแล้วนะ
そういや、じっちゃんにもしばらく会ってなかった。
โอเค บ้านเต่า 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 บ้านเต่าอันนี้ DLC นี่เนื้อเรื่องมันจะยาวแค่ขนาดไหนกันเชียวครับทุกคน ทุกคนว่า3 part จบไหม ผมว่าไม่น่าจะจบ <laughs> น่าจะสู้กันอีกหลายคนเลยสัก3-4 3 part 4 part เนาะ
じっちゃんのことだし、
คนอย่างปู่เราจะแข็งแรง
ほらよ、元気かもな。
กว่าเราเหรอนะ นั่นน่ะสิ ระดับปู่ มาแล้วครับ
おう、しばらく。まあ、それで。
ちょっと前に父がじっちゃんに電話したんだけどさ、
วันนี้มีธุระอะไร จีจี้เขาโทรหาปู่เมื่อคราว ก่อนหน้านี้ แต่บอกว่าโทรไม่ติดก็เลยมานี่น่ะ
つながらねえ。なん
まあ、
そうだった。
おう、展開。
あ
うん。すべて。まあ。
あ。
まあ、な、うん、
ああ、え？うん、ほら、
おほ。
ข้ามเลย
お今度は。
そんだ、ああ。
คุยกันเรื่องศึกจิงเจ้า ชิงเจ้ายุทธภพ โอ้ย มันจะมี quest ย่อยไหมผมทำนะครับ ซึ่งตามสไตล์เราก็คือ เราจะไม่ทำ
さて、うちに帰っかな。
ครับ ไม่รู้ว่าไม่ทำว่าจะไหวไหมแต่นอกรอบแล้วกัน หลังไมค์ นี่ครับ ไม่เอาออกคลิป เดี๋ยวมันจะยืดเวลาของเราเกินไปนะครับ ถ้ามี quest รองด้วย หลังไมค์แล้วกันเนาะ มาแล้ว กลับบ้าน
亀仙人のじっちゃん、
บ้านอยู่ไหน
相変わらず元気そうだったな。
เมื่อก่อนบ้านไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่ เหมือนจะติดน้ำนะเมื่อก่อนอะ บ้านอะ
明日の天下一武道会のこと考えたら
อ๋อเข้าบ้าน โอเค
ワクワクしてきたぞ。
มาแล้วจีจี้
ごくそれ今日はも
ああ、それ。
นี่เลยพักผ่อนเรื่องพรุ่งนี้เลย
亀仙人のじっちゃん。
いいさ。
な。
จะได้ซัดกันแล้วใช่ไหม จะถึงงานแข่งแล้วครับทุกคน เนี่ยบอกว่าต้องโหดแน่ๆเลยนะ อังบุใช่ปะวะ ชื่ออังบุใช่ไหม ไม่มั่นใจชื่อตัวละครด้วย แต่เหมือนจะใช่ มาแล้ว
翌日。
วันรุ่งขึ้น โอ้มากันทั้งแก๊งเหมือนเดิม ไม่เห็นคุรีรินเลยนะ ไปไหนนะ อยู่กับหมายเลข18ใช่ไหม อุ้ยน่ารักจัง ชื่ออะไรแล้วนะ
しかしすごいにぎわいだべ。
โอ้โห คึกคักกันน่าดูเลย
武道会というよりは
เหมือนงานเทศกาลมากกว่าศึกประลองอีกนะ
ほとんどお祭りね。
โอ้โห ปังดูดีใจ
いよいよだな。
ใกล้จะได้เวลาแล้วสินะ โอ้ย บทต่อไปมาแล้วใช่ไหมเปิดศึกชิงเจ้ายุทธภพ
天下一武道会開幕。
ไม่มีใครหยุด
孫悟空は止まらない。
ซุนโกคูได้ จริงเหรอ แต่ก็นะ เก่งที่สุดในเรื่องแล้ว ใครจะไปหยุดได้วะ
ん？
あっち行ってみよう。
ดูทางนั้นกันเถอะ
時間、ええ。あ、じゃあ。
เรามาก่อนเวลาแล้วนะ ไปกันเถอะ
なあ。よ。
うん。
ปังจัง อ๋อฮะ โอเค เมนูฝึกวิชา ตามหาเบจิต้า แล้วก็คุยกับเขา โอเคโอเค
いろんなとこからうまそうな匂いしてくんな。
เบจิต้า อยู่ข้างหลังนี้ชัวร์
みんな楽しそうだな。
เบจิต้า เบจิต้า
人がいっぱいだね。みんな武道会に参加するのかな。
เบจิต้า
違う違う。ほとんどはオーラたちの試合を見に来てんだ。
เบจิต้า
へえ、戦った方が面白いのにね。
สู้เองสนุกกว่าเยอะเลย ใช่ เดินมาแถวนี้แล้วแอบกระตุกนะ ผมว่าบินหาได้ว่ะ
やっぱ天下一武道会は賑やかでワクワクすんな。
เบจิต้า เหรอ อยู่ไหนอะ อันนั้นโกเทน เอ้ย เจอแล้ว
ベジータおじちゃん、
เจอคุณเบจิต้าแล้ว
よう。
お前たち、もう到着。
ねえねえ、ブラちゃんは？
นี่ บูล่าจังล่ะ
その辺をうろついてる。もうじき戻ってくるだろう。
มันเป็นภาพแถวๆนั่นน่ะ เดี๋ยวก็คงกลับมาแล้วว่าแต่คาคารอตคุณได้แกพูดถึงมาหรือยังอ่ะ
ところでカカロット、例
อ๋อ ยังไม่เห็นเลย
ま、
本当か？
うん。
まあいい。
อ้าว
いや、実は、
うん。
わかってる。
おい、
โอเค
出場受付は済ませたのか？
เอาละลงทะเบียนกันเลยครับ
よっ。
待て。
あら、
เอามากันแล้วเหรอ อุ้ย
ブラちゃん、
บูร่าจัง
久しぶりね。
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
試合に出るって聞いたけど、やり、それで。
ได้ลูกสาวด้วยเหรอ โอ้นี่ผมเพิ่งรู้ รุ่นเดียวกับปังเลยเหรอ ทำไมไม่เคยเห็นในการ์ตูนเลยล่ะ หรือว่าผมข้ามดูกันนะ น่ารักจัง
ヤッホー。
ยาฮู
ブルマさん、
คุณบูมา
皆さんも。
ทุกคน
ようやく会えただな。
ได้เจอกันสักทีนะ
結構な人数だね。
มากันหลายคนเลยนะ
これで全員？
ครบหรือยังเนี่ย
いや、亀仙人のじっちゃんとかも。
ยังไม่ครบพวกคุณปู่เต่า บอกว่าจะมาด้วยเอ้ย
おい、悟空。
โกคู
お、
โอ้โห มาครบตี้เลยว่ะ คุณลินมีลูกด้วย มาครบตี้เลยแฮะ
みんな元気そうだな。
ทุกคนสบายดีกันสินะ
元気そうだなじゃないぜ、悟空。
อะไรเล่าโกคู นายฝึกวิชาไม่ว่าอะไรหรอกนะ
修行もいいけど、たまには連絡よこせ。
แต่ติดต่อกันมาบ้างสิ
全然音沙汰ないんだもんな。
นั่นน่ะสิ
はは、悪い悪い。
โทษทีนะ โทษที
実は昨日もそのことで
เมื่อวานก็ถูกบูม่าต่อว่าเรื่องนี้เหมือนกันเลยนะ
ブルマに怒られちまったんだ。
มารอน
相変わらずだな、孫。
ไม่เปลี่ยนไปเลยนะซุน
ん？なあ、
พิคโกโร่
ピッコロは出場しねえんか？
นายไม่ลงด้วยเหรอ
今さらお前と戦っても仕方あるまい。
มาสู้กับนายเอาป่านนี้ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกนะ
今日はお前たちがどれくらい強くなったか見せてもらうつもり。
วันนี้ข้าจะมาดูว่าพวกนายเก่งขนาดไหนแล้วนะ
お父さん、
คุณพ่อรีบไปเถอะครับ
急ぎましょう。
เดี๋ยวจะปิดรับลงทะเบียนแล้ว
そろそろ出場の受付が締め切られる頃ですから。
ได้เลย
おっと、
โอเค
そんじゃ行ってくっか。
งั้นไปก่อนนะ
いいことあんたたち。
ฟังให้ดีนะพวกเธอ อย่าทำให้ผู้เข้าแข่งขันทั่วไปได้รับบาดเจ็บนะ
普通の参加者を怪我させんじゃないわよ。あと、試合中は空を飛ばないこと。
และห้ามบินระหว่างการแข่งขันด้วยถ้าทำตัวเด่นไปเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ภายหลังน่ะ
変に目立ったら後が大変なんだから。
分かってるよ。
รู้แล้วนะ เบจิต้า
ベジータ、
นายแล้วแหละที่น่าห่วงที่สุด
あんたが一番心配なのよ。
ベジータのやつも相変わらずだな。
เจ้าเบจิต้าก็ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ
行こうよ、じいちゃん。
ไปกันเถอะคุณปู
ああ。じゃ、
เจอกันทีหลังนะ
後でな。
ああ、俺たち観客席にいるからな。
พวกเราอยู่ที่อัศจรรย์คนดูเด้อ
おう。
しかし、こんなにじいちゃんって言葉が似合わないじいさんも
คุณปู่ที่ไม่เหมาะกับคำว่าคุณปู่ถึงขนาดนี้ หาดูได้ยากนะเนี่ย
珍しいな。
นี่ผมจะได้เล่นน้องปังจังหรือเปล่านะ ผมอยากเล่นน้องปังจังเลย
今回もいつもと同じ作戦でいきましょう。
อุ๊ย คราวนี้ก็ใช้แผนเดียวกับทุกครั้งนะ
ブーさんが挑戦者のチャンピオンになって
ให้คุณบูเป็นแชมป์ระหว่างผู้ท้าชิงด้วยกัน
スーパーチャンピオンの私に負けてしまうということで。
และพ่ายแพ้ให้แก่แชมป์เป็นซุปเปอร์แชมเปี้ยน
うん。
อุ๊ย อยู่ด้วยเหรอ น่ารักจัง
また私のファンか。
ให้ตายสิแฟนคลับของเราอีกแล้วเหรอ
誰も通すなと言っておいたはずなのに。
บอกแล้วไงว่าอยากให้ใครเข้ามาน่ะ
よっ。
ไง
おお、これはこれは悟空さん。
โอ้ นี่มัน คุณโกคูนี่นะ
こんにちは、じいちゃん。
สวัสดีค่ะคุณตา
おお、私の可愛いパンちゃんまで。
โอ้โหปังจังหลานรักของตาก็มาด้วยเหรอ
元気にしてたかい？
สบายดีหรือเปล่า
おひげが痛いよ。
เอาหนวดถูด้วย
おじいちゃんの応援にわざわざ来てくれたのかい？
อุตส่าห์มาเชียร์คุณตาเหรอ
ううん、
เปล่า หนูก็มาลงแข่งเหมือนกันคัดซีนเยอะเหมือนกันนะครับ
私も試合に出るんだよ。
part นี้
悟空じいちゃんも
คุณปู่โก
ゴテンくんもトランクスくんも
คู โกเทนทรังก์ แล้วก็คุณปู่เบจิต้าก็มาด้วยนะ
ベジータおじちゃんもだよ。
ฮะ
当たり前だけんだ。
แน่นอนว่าทุกคนผ่านรอบคัดเลือกแล้ว
みんな予選通った。お久しぶりです。
ไม่ได้เจอกันนานนะครับ
なんと。
ว่าไงนะ
心配すんなって。
ไม่ต้องห่วงหรอกนะถ้าพวกเราคนใดคนหนึ่งเข้ารอบลึกๆได้
オラたちの誰かが勝ち残ったら、
เราจะยกตำแหน่งแชมเปี้ยนให้นายนะ
あんたに優勝させてやっから。
เอามาดิวเหรอจริงเหรอ
本当だね。
พูดจริงนะ
でも、
แต่ว่าอาจจะมีคนอื่นนอกจากพวกเราหรือบูเป็นผู้ชนะก็ได้นะ
オラたちやブー以外の誰かが勝っちゃうかもしんねえな。
เอ้ย
またまたまた、
พูดอะไรอย่างนั้นน่ะไม่มีทางเป็นไปได้หรอกนะ
そんなことあるわけないじゃないですか。
ねえ、サタンさん。
คุณซาตานครับ
みんなも会場に来てるんだけど、
ทุกคนก็มาชมการแข่งขันด้วยกันแต่มีที่นั่งไม่พอช่วยหน่อยได้ไหม
もう席がないから何とかしてほしいって言ってたよ。
おう、そうかそうか。
โอ้งั้นเหรอ เรื่องง่ายๆอยู่แล้วนะ
<laughs> それくらいお安いご用だ。ま、
เอาละปล่อยฉันจัดการเอง
私に任せておけ。
อุ้ยบูจอมมารบูน่ารักมากเลยผมชอบมากเลยนะบูร่างอ้วนเนี่ย มันดูแบบ หน้าขยำหยุมหยำนอนกอด โอ้ยที่วีปะเนี่ย <laughs> โอ้ยที่ VIP ปะเนี่ย
なるつまり、あ、お父さん、この
นี่ผมจะเล่นเป็นบูบ้างไหมอยากเล่นอ่ะ ดูดี ยืนอ้วนๆอยู่เลย
パンちゃんは第一試合か。
ปังจังลงแข่งนัดแรกเลยเหรอ
頑張るぞ。
สู้ตายค่ะ
なんで俺様の相手がこんなガキなんだ。
ทำไมฉันต้องมาสู้กับเด็กตัวเปียกอย่างนี้เนี่ย
俺は保育園にお遊戯しに来たわけじゃないんだぞ、腐ったれ。
ฉันไม่ได้มา เพื่อเป็นเพื่อนเล่นให้กับเด็กอนุบาลนะ แด่ <laughs>
パンちゃんはいいよ。
ปังจังโชคดี
僕なんて一回戦でブーさんとだよ。
ผมต้องสู้กับคุณบูตั้งแต่นัดแรกเลย
普段から修行サボってばっかいっから
เอาแค่แน่เอาแต่โดดฝึกวิชาอยู่เรื่อย
困ることになんだ。
ถึงต้องกุ้มงี้ไง
カカロット、
คาคารอต
お前が言っていたのは
คนที่นายพูดถึงใช่มันจริงๆเหรอ
本当にあいつなのか。
ああ。
อืม ไม่น่าเชื่อไม่รู้สึกถึงพลังจิตอัน
信じられん。まるで強い気を感じんぞ。間違っているんじゃないか。
แก่งกล้าเลย
間違ってねえさ。
ไม่หรอกไม่ผิดแน่
やっぱし母ちゃんが言ってた通りかもしれねえ。村ではとびっきり強くったって
อย่างที่แม่บอกจริงๆด้วยละมั้ง ถึงจะเก่งสุดๆในหมู่บ้านแต่โลกนี้ยังกว้างใหญ่นัก
世界ってとこは広い。
นี่ไงอุบุ
そこにはきっとうんと強い人、
คงจะมีคนที่เก่งมาก เก่งกว่าเราอยู่เต็มไปหมด
おいらより強い人がいっぱいいるぞって。どうしよう。
ทำไงดี มันบอกว่าจะต้องเอาชนะให้ได้
おいら絶対勝つって言っちまった。賞金で食い物たくさん買って帰るって
ไปสัญญากับทุกคนแล้วด้วย ว่าเราใช้เงินรางวัลซื้อของกลับไปฝาก
みんなに約束しちまった。
うぶ。
อุบุ
ほら、
ฉันฝึกวิชาอยู่เพียงลำพังมาตลอด
一人で修行しながら、あの子が大会に出場するんをずっと待ってたんだ。
รอ จนกว่าเด็กคนนั้นจะมาลงแข่งในศึกนี้ไง
どういうことかさっぱりわからん。
พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยบอกมาตรงๆสักทีสิ
話せ、いい加減に。
10 年前、
10 ปีที่แล้วฉันอธิษฐานไว้ตอนที่บูตัวร้ายได้ตายไปน่ะ
ほら、あのとんでもねえ悪のブーが死ぬ時願ったんだ。今度いいやつに生まれ変わって
บอกให้มาเกิดใหม่เป็นคนดี
1 対1 でやろうなって。
จะได้มาสู้กันตัวต่อตัว
今度はいいやつに生まれ変われよ。
คราวหน้าเกิดใหม่เป็นคนดีซะนะ
1対1 で勝負して。
ฉันอยากสู้กับแกตัวต่อตัวนะ
待ってかんな。
ฉันจะคอยนะ ฉันเองก็จะรับฝีมือให้เก่งกว่านี้
ほらももっともっと腕上げて。どうやら
ดูเหมือนว่าจอมมารราชาเอมมะจะได้ยินและทำไม่ตามความปรารถนา
エンマ大王のおっちゃん、それ聞いて気引かしてくれたらしいんだ。
まさか、
อย่าบอกนะว่าเจ้าเด็กนั่นคือร่างเกิดใหม่
あのガキがその生まれ変わりだと。
うん、
อืม ไม่ผิดแน่
間違いねえ。
ฉันพอจะรับรู้ได้นะ
オラにはなんとなくわかんだ。名前だってほら、
แถมยังชื่ออูบุด้วยใช่ไหมล่ะ
ウーブっちゅうんだろ。
อ่านจากข้างหลังว่าบูใช่ไหม
下から読んだらブーじゃねえか。
เครียดเลยเบจิต้ากูเครียดเลย จะไปฝีมือแค่ไหนก็ต้องคอยดูนะ
どれほどの実力持ってっかは見てのお楽しみだ。
おい、おっさん。
เอ้ยลุง
こら、おめえだよ、おめえ。
เอ้ยนายนั่นแหละเอ้ย
何しかとぶっこいてんだよ、このクソ親父。俺様が対戦相手に挨拶してやろうってんだぜ。
ทำเป็นเมินไปได้ตาลุงเฮยเฮย นี่ฉันยอมลดตัวมาทักทายคู่แข่งอย่างนายเลยนะ
死ね。
ตายซะเถอะ อ้าว ปากดีซะแล้ว
誰か伝えてくれ。
ใครก็ได้ไปบอกผู้จัดทีว่าสละสิทธิ์ไปแล้วคนหนึ่ง
一人棄権したと。
はは。
<laughs>
はあ、パパに絡んだりするから。
อยากมาหาเรื่องป้าป๋าเองนี่นะ
ねえお父さん、
คุณพ่อครับ ตอนนี้ทำอะไรตามใจชอบจนกว่าถึงเวลาแข่งขันใช่ไหม
試合開始までは自由に行動していいんだよね。ああ。
อืม
準備ができたら、
พร้อมเมื่อไหร่ก็ไปบอกผู้ประกาศคนนั้นน่ะ
あのアナウンサーの人に一声かければいい。オッケー。
โอเค ถ้างั้น
それじゃ適当に時間潰すか。トランクス君、
ก็ไปฆ่าเวลากันสักหน่อย ทั้งคุง
あっち行ってみようよ。
ลองไปทางนั้นกันเถอะ
あ。
ไปไหนกันอีกแล้วเนี่ย เที่ยวกันอีกแล้วสองคนนี้ มาให้ทันนะ
さて
เอาล่ะ
と、
ฉันจะทำไงดีล่ะเนี่ย
ほらどうすっかな。
นั่นน่ะสิ ทำอะไรดีล่ะเนี่ย ทำอะไรดีล่ะเนี่ย อูบุนะครับ นี่ผมจะได้เป็นจอมมารบูบ้างไหมเนี่ย และดูแล้วน่าจะได้เป็นโกเทนสู้กับจอมมารบู ชัวร์เลยวะ อันนี้คือไปกินข้าวได้ เอาล่ะ ก่อนหน้านั้นนะครับ
準備ができたら、
เดี๋ยวขอพัก part ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน
アナウンサーのおっちゃんに声かければいいんだな。
เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะครับ สำหรับ การต่อสู้ในศึกชิงเจ้ายุทธภพของเรา ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบายจ้า